อ๋อพี่เป้เล่น
อืม
หนังเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดถ้าถามเราก็สีสวยดีเป็น
ครับ
mood ที่เราชอบ mood มืดๆสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ม
นี่อาร์ตี้นะครับ
พี่โจ๊กครับ
พบกับเราสองคนคุ้นหน้าคุ้นตาในเพจภาษาหนังนะ
ใช่แล้ว อืม
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง REACTION trailer ครับ
เราไปดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับพวกคุณ
หลายหลาย หลายหลายๆวงการ เอ้ยไม่ใช่เลยหลาย <laughs> ทั้งหนังโรงหนังสตรีมมิ่ง
หลายๆประเทศ วันนี้เรามา
วันนี้เป็นหนังโรงครับ
หนังไทยด้วยเนาะ
จากหนังไทยชื่อดอยบอยพี่
แปลว่าอะไรวะ
เออ พี่ดูนะ
อ่ะไม่รู้เลยไม่
เด็กเด็กดอยเหรอ
รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยอันนี้อ่ะลองดูกัน
เด็กบนดอยอะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะ
ดอยบอย
ของเนรมิตฟิล์ม
ปูซานทำไมขึ้นชื่อว่าปูซานอินเตอร์เนชั่นแนล
เหมือนไปฉายที่เทศกาลหนังปูซานมาพี่
อ๋ออ้าว
อ่ะพี่เป้
พี่เป้
เขา
ทีนี้พี่เป้เล่นหนังเยอะนะ
ว่างานเนี้ยเงินดี
ไหนเงินอะ
ถ้าพี่มีงานให้สอนทำงานหนึ่งมีเงินให้ สอนสนใจไหม
เออคุณนะสอนเนี่ย
อะไรเป็นเด็กเดินยาเหรอ ดอยบอย
DOI BOY อ๋อ teaser เป็นหนังที่ได้ไปฉายในเทศกาลหนังปูซาน
ใครๆก็ฉายได้ป่าววะถ้าไปอ่ะ
ก็เขาต้องเลือกพี่เขาต้องคัดเลือก
ไม่จริง
ทำไมอ่ะ
มีตังก็ไปฉายได้ทุกเทศกาลอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
แค่บินเอาฟิล์มให้เขาเหรอหรือว่าไง
ใช่นะเราเข้าใจอย่างนั้นนะ
เพราะว่ามันจะมีสล็อตให้วางวางวางอ๋อ
มันหลายหมวดหมู่มากนะคือถ้าจะไปเคลมว่าเฮ้ยหนังไปฉายเทศกาลเนี้ยคือ
อืม ครับ
เราว่าเคลมไม่ได้นะ
อืมแค่บอกเล่าเฉย
บาง ไป presale นี่ก็ถือว่าไปฉายแล้วปะ
อ๋อจริงเหรอมันต้องมีคนไปนั่งดูเปล่า
คือเวลาตามเทศกาลอ่ะมันจะมีมันหลาย section เว้ยหนึ่งเป็นหนังที่ไปประกวดนะ
อ๋อเหมือนว่า อืม อืมอืม
สองหนังที่โดนเชิญเขาเรียกเชิญไปฉายโชว์สามคือหนังที่ไป
เชิญไปฉาย
presale
ไปขาย
presale นี่คือมันจะเป็น part ที่แบบมึงติดต่อไปมึงเอาหนังไปมึงไปฉายจะมีพวก
อืม ดูก่อนเพื่อจะซื้อไม่ซื้อ
distribute ใช่ distribute ทั่วโลกมานั่งดู
ครับ
ซื้อดีไหมอย่างเงี้ย
อื
คือ
ม
อันนี้ไม่ได้ดูถูกไม่ได้อะไรนะแต่แบบ
อืมแต่ไม่รู้ว่าไปฉายในฐานะอะไรใช่ไหม
เขาอยู่เขาอยู่ part ไหนอะไรเงี้ย
segment ไหน
ก็
อืม
บางทีเมื่อก่อนสมัยก่อนแม่งชอบเคลมกันแบบเฮ้ย
อ๋อ
โปสเตอร์หนังชอบมีเขาพวกช่อระกาบางทีแบบเพ้อเจ้อนะ
ชอบ เออ ทั้งที่อาจจะไม่ได้รางวัลอะไรแค่แบบไปฉายเพื่อ
ใช่ใช่ใช่เหมือนไปหลอกคนดูอะว่า เฮ้ยหนังกูได้รางวัลนะหนังกูแบบต่างชาติยอมรับนะจริงๆแบบ
เออ ครับ
จริงเหรอวะอะไรเงี้ย
อันนี้พี่เป็นไง teaser นะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะแต่อย่างน้อยแบบอ๋อพี่เป้เล่น
อืมดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ อืม
หนังเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดพระเอกอาจจะเป็นเด็กเดินยาหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เพราะไม่
รับจ็อบอะไรบางอย่าง
ได้เล่าอะไรมากมายแต่
อืม
ถ้าถามเราก็สีสวยดี
อืมอืมอืม
อ่ะเฟรมสวยดีเป็น
ครับ
mood ที่เราชอบ mood มืด
<laughs> มืดมนเหรอ
หนังมืดๆสีสดๆหน่อยเราชอบ
เออเห็นพี่เป้
ค่ายนิรมิตเอ้ยเราเอาใจช่วยค่ายนี้นะไม่ว่าจะข่าวลือข่าวอ้างไงแต่แบบ เป็นสตูดิโอที่ทำหนังอย่างต่อเนื่องใน2ปีหลังมาเนี่ยเราเอาใจช่วยนายทุนทุกคนนะเราอยากให้เขาได้กำไรเพื่อที่จะมีกำลังใจในการ
ก็ ครับ อืม ทำต่อ
ทำต่อ
ครับผม
แล้วสตูดิโอเนี่ย2ปีหลังเนี่ยทำหนังเยอะจริงๆ
อืม
แล้วก็
ก็มีหนังน่าสนใจเยอะนะอืม
ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างในเรื่องรายได้ทั้งในเรื่องวิจารณ์ก็เฮ้ยแต่อย่างน้อยเขาทำตัวเป็นสตูดิโอที่ทำหนังอย่างต่อเนื่อง
ครับผม อืม
เนาะอย่างน้อยสตูดิโอต้องทำหนังเยอะๆทำหนังอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
แล้วสตูนี้ทำหนังหลากหลายแนวเหมือนกันนะ
แต่จะเน้นพวกสัตว์ประหลาดป่ะ
ใช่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 
ก็เยอะหน่อยแต่ก็หนังหลายแนวเหมือนกันนะเราว่ามีโฟคิงนะของค่ายนี้นิรมิต
ใช่ไหมอันนี้เหมือนจะเป็นอันแรกที่ไม่เห็น อืม อ่า
ไอ้กิ้งก่านั่นก็ของนิรมิตเนาะ
อืม
แล้วก็อะไรฮันเดดสักอย่างหนึ่ง
ไอ้คิตตี้คิลเลอร์ก็ของ
คิตตี้คิล
อ่าใช่
นิรมิตเนาะแสงกระสือ2ของก็
เลอร์
ภาคสอง
ของเขาวะเขาทำหนังอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ
อืม
เราเอาใจช่วยเขาอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมีทีม
เดี๋ยวถ้ามี trailer อันนี้ไม่ได้บอกด้วยฉายเมื่อไหร่เนาะ
trailer ไม่ได้บอก
coming soon
ครับ
พี่เป้ในเวอร์ชั่นที่ตัดผมเหมือนตำรวจ
อืม
<laughs> เป้เสลอของเรา
น่าจะเป็นราชการน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวรอดู
สีสวยดีสีสวยดี
trailer
เดี๋ยวรอดู trailer แล้วเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม